วันนี้
ตอนเนี้ยมันมันไม่ใช่แค่กูคนเดียวละ
ทำไมอ่ะ
กูเห็นมันนิ้วกด record ตั้งแต่เริ่มเลย เบอร์เบอร์ช่วงนี้
เบอร์เบอร์เบอร์อะไร
กลับบ้านดีกว่าไม่เอา
เฮ้ย
เอาก่อนเลย
อะไรนะ
เอาก่อนเลย
เอาพร้อมกันเนี่ยแหละเหมือนตอนนั้นไงที่นั้นไง
โอมอะไร
แต่ผมไม่ได้ไปพี่เล่าให้ฟัง
ให้พูดไหม
ไม่ที่เอา
เชษเอาไง
ที่เอารถขับไปด้วยกัน
เอาความจริงแฉกันเลยไหม
ที่เอารถขับไปด้วยกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
อยู่กันที่ Dcar
เหมือนเดิม
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
ใช่แล้ว
ราชาแห่ง FREED
เป็นสโลแกนของเราแบบนั้น
คันนี้เป็น FREED
ครับ
ถุงลม
ถุงลม
เขาเรียกว่าคนเล่นถุงหนึ่งกล่องมีกี่ถุงอะ
สามถุงอะไรไม่มี ไม่ใช่คนละถุงกัน
<laughs> ไว ไวเชีย
เออคนละถุงกันฮะคนละถุงกัน
ก็เมื่อกี้มึงตอบว่าหนึ่งกล่องมีสี่ถุง
สามฮะ
ก็จบแล้วสี่สิ
ยังไงพี่
เปิดหนึ่งกล่องมา Air Suspension มันก็ต้องมีสี่ถุง
เปิดหนึ่งกล่องมา สี่ล้อโอ้พี่ตกใจ
สามคิดถึงอะไร
ถุงยางฮะ
ถุงนี่มีกี่ไซส์
ถุงนี่จะมีสี่เก้าห้าสองห้าสิบอะไรวะไม่รู้
มันมีเตี้ยมีหนามีสูง
เตี้ย อ๋อครับ
เอ่อมีระยะความห่างของมันอยู่ระยะยืด
ของมันระยะยืด
ระยะหด
ระยะหดของมัน
อ่าถ้าเยอะจะตึงหรือจะเหี่ยว
ถ้าเยอะเนี่ยมันจะตึงแต่พอมันสีกันถุงขาดได้
สีกับแกนโช้ค
สีแกนโชว์
ถุงอาจจะขาดได้
ถูกต้อง
นี่เป็น Honda Freed ช่วงล่าง
ช่วงล่างถุงลมครับพี่
ถุงลมครับคันนี้ปีอะไรครับ
คันนี้ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
สิบปี
สิบปีฮะโดยประมาณนะสิบปี
มากับสีบรอนซ์เงินอีกแล้วเหมือนเอชอาร์
สีบางเงิน
วี คันเก่าล้อสิบแปด
ร้อยสิบแปดครับ
เป็นลาย W Work คันนี้แต่งแนว
เอส วัน
วี ไอ พี เนาะ
ประมาณนั้นครับพี่ประมาณกึ่งกึ่งครับกึ่งกึ่ง วี ไอพี
อ่ามีมีมูลี่ด้วย
ครับใช่ครับ ม่านฮะ มีม่าน
สิบปีทำไมบันไดเป็นไฮบริดอ่ะ
เป็นคำถามแบบนี้เลยผมพาไปดูแบบนี้ครับคันนี้ครับ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับผมดังแล้วเอออย่าจับ
จับไม่ได้ถ้าจับต้องติดต่อผู้จัดการเจ็ดวัน
ใช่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 
ครับผมรถคันนี้ครับทางเจ้าของเก่าได้ตกแต่งเป็นไฮบริดทั้งคันกดสิ
นี่ปุ่มตัวนอกเหรอ
ใช่กดสิกดค้างสิ กดทึบ นี่ จะบ้าหรือ
แล้วยังเปิดอย่างนี้ได้ปะ
เปิดได้ใช่จากคันนี้มันมันเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ครับพี่โก้ตอนนี้สามารถกดปุ่มจากข้างในก็ได้เป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
เป็นไหมเนี่ยดีๆ
ถ้าฟันผุเป็น
อ๋อโทษที นี่ครับพี่เราสามารถกดปุ่มจากตรงนี้ก็ได้เหมือนเช่นกันครับพี่ ใช่ครับ
ทำไมบอกคนละสี
เบาะหลังเนี่ยเป็นของ FREED ตัวนอกครับเป็น FREED Spike ครับพี่
มันนั่งดีกว่า
ถ้าเป็น FREED ทั่วไปจะมีแค่สองตัวใช่ป่ะมันจะไม่ใช่เบาะโซฟาเงี้ยและอันเนี้ยคือมันต้องเสียบสตาร์ทใช่ไหมอันนี้เจ้าของเก่าเขาก็ทำมาเป็นแบบปุ่มเป็น push start ครับ นี่คือเรือนไมล์ไฮบริด
น้ำมันอีกแล้วโก้ เรารีวิวนายมาหลายปีแล้วนะ
ครับ ฮะ
มันขึ้นตลอดเลยอ่ะ
อ๋อหมายความว่าบางคัน
ทุกครั้ง
ไปแล้วไปท่านั้นซะแล้วนี่ครับไปต่ออย่างนี้ครับพี่ตอนนี้มีการปรับระดับของไฟหน้าด้วยอันนี้ก็ add-on เข้าไปนะครับอันนี้เป็นของแต่งนะนะครับตัวไทยไม่มีนะครับพี่โก้ครับมาผมพาไปดู อ๋อ ไปซะแล้วพี่กูเอ้าไปกันแล้ว
เฮ้ยชอบอ่ะ
เออ
จอมันสีชัดมากเลยอ่ะ
สีมันนวลใช่ไหม
เออ
ครับ คันนี้เป็นไฮบริดทั้งคันนะครับพี่
ชอบว่ะ
คันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับพี่คันนี้
ไฟหน้าไฮบริดมันจะออกฟ้าฟ้า
ไฟหน้าไฮบริดครับพี่จะอมฟ้าครับพี่
กระจังไม่ต้องมาพร้อมกระจัง
กระจังหน้าไฮบริดเช่นกันครับชุดแต่งไฮบริดอันนี้เป็นเขี้ยวเงินไฮบริดทุกอย่างเป็นไฮบริดหมดเลยครับคันนี้
อ่า กระจังไฮบริดเนี่ยมันจะมันจะปิดหมดเลยมันจะไม่มีรูคือง่ายๆเป็นไฮบริด look อ่ะ
ใช่
อ่าแต่
นี่ นี่ แบบนี้
อันนี้กี่อันนี้กี่วาล์ว
เป็นไงพี่ จากใจว่าไม่เก่งเรื่องนี้นี่ปรับได้ขึ้นลงข้างหน้า
เราก็ขับแบบวัยรุ่นยุคเก่า
เลียเลีย เลียเลียหน่อย
โอ้ยแม่งวางอยู่บนแม็กเลยอ่ะ
เป๊ะ
แค่ค่าชุดถุงลมก็แพงแล้วข้อดีของถุงลมก็มี
มีฮะ
คือหนึ่งบอกงี้เพื่อความสวยงามอันนี้ไม่ผิด
ครับ ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าคุณกลับลำนิดเดียว เอาล้อนี้ออก
เอาล้อนี่ออก
แล้วใส่ล้อ standard
ล้อเดิมโรงงาน
เซตระยะ preload ของถุงลมใหม่มันจะกลายเป็นรถเดิม
อืม
ที่สามารถขึ้นลงแล้วต่ำได้
ต่ำได้
ไม่ได้เน้นสวย
ครับ
แต่มันจะนิ่ม
ใช่
มันจะสบายเขาเซตมาไม่สูงมาก
ใช่ครับ
ธรรมดาถุงลมมันจะสูงได้มากกว่านี้
คันนี้เป็นไฮบริดทั้งคันครับพี่รวมถึงไฟท้ายและกันชนท้ายด้วยครับ
ปั๊มลมอยู่ในนี้แน่เลย
ใช่ฮะ
ใช่ไหมอยู่ใต้นี้ใช่ไหม
ผมคิดว่าอยู่ใต้ท้องครับพี่
อ่าใต้ท้อง
ใต้ท้องข้างล่าง
อันนี้ก็ระวังหน่อย
ครับใช่ครับต้องระวังหน่อยครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
อันนี้ต้องมีกระแทกนิดหนึ่งอันนี้ต้องมีกระแทกนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ถุงลมอย่างเดียวก็เจ็ดแปดหมื่น
ต้องมีครับ
สตาร์ทต้องมีเจ็ดแปดหมื่น
ชุดแต่งเนี่ยครับชุดแต่งเอาแบบยังไม่ได้ทำสีนะแปดหมื่นมียังไม่รวมเรือนไมล์ฮะ
เหลือใหม่ก็แสนอ่ะ
ครับเบาะอีกครับพี่
แสนสี่หมื่นบาทโอมขายคันนี้แค่
ใช่ครับ ราคาคันนี้แค่เพียงห้าแสนสามหมื่นเก้าพันครับ
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่น ใช่ครับผมครับ
ซึ่งสามารถจัดไฟแนนซ์ได้
ห้าแสนสอง
ห้าแสนสอง
ต้องดาวหมื่นเก้า
ดาวหมื่นเก้า
ใช่ครับผ่อนสูงสุดคันนี้ได้หกปีครับพี่
หกปี
ใช่ครับ
ดาวสักห้าหมื่นผ่อนหกปีกำลังดี
ผมว่าดีผมว่าเยี่ยมครับกลับมาประมาณนั้นดี
กำลังดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะให้หมดจบเร็วก็สี่ปีราคาเร้าใจแบบนี้ของแถมยังคงเช่นเดิมน้ำมันฟรีสามถัง
ครับ สามถังให้ครับเฉพาะ เอ็กซ์ โอ นะครับต้องคุยว่าเฉพาะ
เฉพาะ
เอ็กซ์โอ
ท่าน walk in ก็มาสีสวยอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับพี่คันนี้
ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก
ครับ
สีสวยอยู่แล้ว cleaning ภายในสักรอบได้ไหม
จัดให้เต็มระบบครับพี่
เบาะคู่หน้าไม่ชอบอะหาเบาะสีดำมาใส่แทนลูกค้าได้ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนหนังให้ครับ
เปลี่ยนจะได้เข้าเซ็ตกันข้างหลัง
เฉพาะ เอ็กซ์ โอ
จะไม่ถ่ายห้องเครื่อง
แล้วยังไง
จะให้ถ่ายบอกให้ถ่ายห้อง
มาถ่ายห้องเครื่องก่อนสิถ่ายห้องเครื่องก่อนฮะ
ดูดิมันมีไหมล่ะมึงดูทำไมอะ มึงดูมาร้อยกว่าคันแล้วที่เนี่ย
<laughs>
ก็ถ่ายให้ดูเฉย
คันนี้สวยครับพี่
เพราะถ้ามันมีชนมันบอกตั้งแต่เริ่มคลิปแล้ว
<laughs>
ลูกค้าก็มาดูน่ะ
ได้ครับ
ตลกกับเราอะ
พี่เชษเหรอ
ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เรื่องขายโช้คก็เนี่ย
ครับผม
เครื่องเป็น แอล สิบห้า
แอล สิบห้า ครับ
อยากซิ่งก็นี่เลย เอ เอส ซี
อ่า
เซตเทอร์โบไป
ที่ไหนนะ
เอส เอส ซี
โอ้ย
แจมโบโตจีน
สุดยอดพี่กั๊กพี่กั๊ก
กักโนเกีย
กั๊กโนเกีย
กักโนเกียไปลองกันดูว่าช่วงล่าง
เอาเลยนะครับ
Air Suspension
จากใจตอนซื้อมายังไม่เคยนั่ง
ไม่เคยเลย
อยากลองเหมือนกัน
นี่ครั้งแรก
ได้ครับ
เขาเจ้าของเขาบอกว่าไงอ่ะต้อง set ride height เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อเจ้าของไม่ได้บอกอะไรมาเลยครับเขาก็บอกว่าถ้าพี่อยากขับแบบไม่เตี้ยพี่ก็กดสูงครับ
สูงสุดปะ
ป่ะ นี่มีจอกลางเลยนะพี่เห็นไหม นี่ สวยงามตามท้องลาย
ท้องเรื่องท้องลายลูกสองเลย
เออ นี่ อ๋อ นี่ข้อดีของรถถุงลม
นี่ข้อเสียของถุงลม
คือ
ถ้าคุณยืดรถสุดแล้วคุณไม่เอาลง
มันจะเด้งแบบนี้
มันจะแข็งมากเพราะคุณเข้าใจว่าถุงมันมีลมเยอะ
อ่า
เอออันนี้มันเป็นถุงลมแบบถุงลมมาตรฐานมันจะใช้แรงดันลมเป็นตัวบอกซึ่งในเกณฑ์แรงดันลมครับโอม
อือฮึ
คันนี้ถ้าคนที่อยากจะซื้อนะมันจะมีสองเข็มคือเข็มที่วัดคู่หลังกับเข็มที่วัดคู่หน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องจำค่าให้ได้ครับว่า
ครับ ครับ อืม
เตี้ยที่สุดที่วิ่งได้
เท่าไหร่
pressure ต้องโชว์เท่าไหร่
อือฮึ
ทั้งหน้าและหลังแต่พอเป็นถุงลมที่เป็นระดับ high end อ่ะ
ฮะ
มันจะเป็นแบบดิจิตอลคือเราสามารถเซตและ memory ไว้ได้
ครับ
อันเนี้ยเซตและ memory ไม่ได้
ไม่ได้
มันคือแบบ manual
แล้วปรับสูงสุดแล้วทุกคนอาจจะคิดว่ารถถุงลมมันนิ่มสุดคือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
สูงไม่ใช่นิ่มครับถุงลม
เออเนี่ยกระแทกกันพี่
เห็นไหม
อ่าใช่เนี่ยข้างหลังกระแทกเลย
นี่อันนี้นิ่มเนาะ
เออเนี่ยแม่งเปลี่ยนเลยนะเนี่ย feel เปลี่ยนเลย
อ่า
feel หลังเปลี่ยนเลย อ
จริงๆเตี้ยได้อีกนะลองดูปะ
ืม ลองเลยพี่เออ เออข้างหลังนิ่มขึ้นเยอะ
เห็นปะ
ใช่พี่
ยิ่งเตี้ยยิ่งนิ่ม คือถ้าเป็นถุงลมจะยิ่งเตี้ยยิ่งนิ่มคราวนี้แอร์เย็นวิทยุมีท่านเพียบพร้อม
อ๋อ ครับ ฮะ
นะครับเป็นจอตัวนอกก็ได้อรรถรสในการขับขี่โลโก้ลอกเป็นเรื่องปกติของ
ใช่
รุ่นนี้แล้วเปลี่ยนให้ไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งลูกแอร์แบ็ก
ใช่
แนะนำวิธีแก้คือหาโลโก้แดงมาแปะอยู่นะขาอยู่
อยู่ฮะ อยู่ฮะ
นะครับหลังคาสีเบจมีรอยสกปรก cleaning ให้หน่อย
ขาอยู่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกำลังจะทำครับพี่มันมันมันช้าจริงๆตอนนี้
cleaning ให้หน่อยนะครับ ดูจาก เอ็ก โอ ก็ดีหรือ
ครับ
walk in มาไม่ได้ดู
อ่า
ผมว่าเบาะคู่เบาะหน้าสีหนึ่งเบาะหลังสีหนึ่งไม่ work
อ่า ไม่ work
ไม่ work
อย่างนี้ได้ไหมพี่ผมอธิบายแบบนี้
อืม
ถามว่าได้ไหมคำตอบคือถ้าพี่โก้ขออะไรผมมา ผมเคยขัดพี่ตั้งแต่แรกไหม
ไม่เคย
ไม่เคย แต่ปัญหาคือไอ้คันนี้ครับพี่
อืม
เบาะหลังเนี่ยของเดิมมันมีแถมมาให้ด้วย
อืม
หมายว่าเบาะครีมเนี่ยเรามีให้ทั้งชุดเลย
อืม
ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนเบาะคู่หน้าให้ได้
อืม
แต่คำตอบต่อมาคือถ้าวันหนึ่งเขาอยากใส่เบาะเดิม ข้างหลังเขาจะครีมทันที งงไหม
ไม่
อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นลูกค้า เอ็ก โอ เดินมาเราทำให้อย่างนี้ได้
อืม อืม
อย่างนี้ได้
คือทั้งหมดโดยรวมมันผู้ชมคือถ้าผู้ชมหนึ่งคันนี้มันเป็น
ครับ
unique หน่อยละ
ครับ
คือไม่ได้บอกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ฟรีทุกคน
อืม
ผมพูดตามตรงนะโอมอย่าโกรธกันชอบงานที่มันเกี่ยวกับรถเตี้ย
ครับ อืม ครับ
อ่าหรือถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชาโคตัน
ชาโคตัน
อ่าชอบเตี้ยๆนะครับ
ครับ
Air Suspension ก็ต้องก็ต้องก็ต้องแบบนี้แหละเพราะหนึ่งคือสิ่งที่คุณได้คือคุณไม่ต้องเสียเวลาในการติดตั้ง
ครับ อือฮึ ถูกต้อง
มันทำมาให้ท่านเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วผมเองใช้รถถุงลมมาพอสมควรเพราะฉะนั้นผมลองให้ท่านได้
ครับ
นะครับ feel มันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่เตี้ย
ฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าท่านขับแล้ว ไม่ชอบถุงลมพวกนี้เราเปลี่ยนเป็นโช้คธรรมดาได้ครับพี่ แค่ถอดออกเฉยๆ
เอาออกได้เลยครับ
ใช่
เอาออกได้ทันทีไม่
ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรเลยใช่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถุงลมคือถุงลมไฮดรอลิกคือไฮดรอลิกนะ
ครับ ใช่
ไฮดรอลิกเนี่ยเสียรถ
ถูกต้องมันต้องเจาะ
เพราะต้องตัดกันชิบหาย
ใช่ครับ
เอ่อแต่ไอเนี้ยไม่ต้อง
ใช่
ไอเนี้ยมันแค่สายลมรถไม่เสีย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะบอกท่านนะครับว่าอันนี้ไม่ได้ทำเป็น standard ได้เพียงแค่ท่านหาโช้ค
ครับ
standard ใส่
ครับ
ทุกอย่างก็จบโช้คหนึ่งต้น
โช้ค ต้น
ธรรมดาสปริงจะวนอยู่อย่างนี้
ถูกต้องอยู่วนอยู่ในโช้ค
แล้วก็มีฐานรองสปริง
ครับ
เขาเอาสปริงออกเลย
เอาสปริงออก
แล้วถุงลมอ่ะมันมีรูอยู่แล้วใส่เข้าไป
ครอบลง
หัวโช้คเข้าไปยึดที่เดิม
ที่เดิม
ลมปล่อยออก
ปล่อยออก
ตัวน้ำหนักตัวรถก็จะกดลงมา
กดจากถุงนี้ให้มันเตี้ยลงเพราะด้วยน้ำหนักของรถมัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
ถ้าเราอยากให้รถสูง
แล้วก็ปั๊มลมเติมเข้าไป
เติมเข้าไปมันก็ขึ้นมาอ๋อ
ใช่ พอตัวรถยกขึ้นโช้คมันก็จะยืดตาม
ครับ ยืดตาม
อ่า ถ้าถามผมคันนี้ต้องไปเซ็ตค่า ride height ใหม่ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ย
อ่าฮะ
น่าจะเซ็ตค่าไว้ที่เตี้ยมาก แล้วมันแข็ง
อืม
ถ้าเกิดเราขึ้นมาหน่อยจากค่าที่เขาตั้งไว้ มันจะแข็งว่าเมื่อกี้ที่เราขับ มันจะไม่มีความสุข
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำถ้าใครซื้อไป
อืม
ไปร้านถุงลม
ฮะ
เยอะแยะเก่งๆ
เยอะ
ให้เขา set ride height ให้
ครับ
นะครับ ว่าเราต้องการไม่เราไม่เราแค่ต้องการกองกองแล้วสวย แต่เวลาวิ่งอ่ะ
อ่ากองแล้วสวย
เราต้องการที่มันเตี้ยทรงเหมือนรถปกติ
เหมือนรถเตี้ย
ทรงเหมือนรถซิ่งปกติ
รถซิ่งอ่า
นึกออกใช่ปะ
นึกออก
แต่เรามีความสุขแค่ว่าตอนจอดแล้วเราก็กดปล่อยลมหมดให้มันกองลงกับพื้น
จุบอ่า สวยดี
ถุงลม
ครับ
มันจะสวยเวลาจอด แต่เวลาวิ่งมันจะไม่สวย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมบอกท่านผู้ชมว่าคันนี้
ครับ
ของแต่งมีให้ท่วมท้น
อืม แน่นๆเลยครับ
คิดง่ายๆ เอาไปถอดของโทนอกขายเนี่ย
ครับ โอ้โห สบายแล้วพี่
ปีคันนี้ก็เป็นรถราคาถูกคันหนึ่งเลยนะ
ถูก ถูกเลยครับใช่ครับพี่ถูก
ถูกถูกคันหนึ่งเลย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ถูกคันหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจราคาขออีกที
ห้าสามเก้าครับ
ห้าสามเก้าจะพนันได้
ใช่ครับห้าแสนสอง
ต้องดาวหมื่นเก้า
หมื่นเก้าใช่ครับ
ผ่อนสูงสุดได้หกปี
หกปี
นะครับ ดาวกันสักนิดสักหน่อยของแถมน้ำมันสามถังเต็มๆนะครับ
ใช่ สามถังเต็มๆ
เบาะมาคุยกัน
ใช่ครับ บอกคุยกันได้ไม่ใช่ปัญหาได้ครับ
อ่าเบาะคุยกัน คลีนนิ่งภายในให้ ทุกอย่างใช้งานได้หมดโอ้
ได้ครับ เดี๋ยวทำเดี๋ยวความความสะอาดให้ใหม่ ใช่ครับ
สุดๆเลยสุดๆคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ถ้าใครหาเป็นมีสไตล์นะ
คันนี้ ครับ
จบเลย
ใช่
จบเลย ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อ Dcar มาได้นะครับ
ได้ครับพี่
เราผ่านมากี่คันละ
กระบะ
เอช อาร์ วี
เอช วี
คันนี้คันที่สาม
ครับ
FREED
ครับ
Air Suspension
ใช่
คันสุดท้าย
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกันนะ
ครับผม
โอเค